อ่ะ โอ้ วัยรุ่นมาแต่ไสบัด แม่มึง ผู้บ่าวเปิดปฐมมาเลิก ที่เบอร์หาสิได้น้ำเขาบ่บ่ เปิดรอบ
เอา
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บุ้ย
นั่งล่ำข่อยไหมอุ้ย
คล้องได้แล้วไปเลยบัดนี้
ห้องได้ละไปได้เดือ
เอาคือดีแท้
มันสิ เออ
อุ้ย
มัน มันสิยั่งที่บัดนี้
เป็นจะไหนแม่ผู้ใหญ่
เฮาสีหมานเนี่ยบัดนี้น่ะคล้องได้เขาเอาไป ยองเลยแหม
เหลือสามแม่
เนาะคือสิรอออกมาบัดนี้
รอ
โอ้
รออยู่ติ
รออยู่บ่สู
บะพอว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่กี่ปมกูกะว่ามีเชล เบิ่งบาดได้ห้านี่ดูบ่มีหอดเชลข้างหน้า
ได้ไปนี่แม่นสิเอาไปจีหรือสิเอาไปโรงพยาบาลเนาะ
กูญาติได้ไปปัวเอาอยู่เย็น
แม่ครับ
เออ
หวัดดีครับผม
โอ้ย
ที่เป็นจะซีเรียสอะไรยังไง
จาก
กูว่าไม่
อย่าไปใกล้เขาหลาย เพื่อนซีเรียสนะ
แม่ครับ แม่กินข้าวกินน้ำนะครับผมเป็นห่วง
โอ้ยได้ของบ่เนาะมึง
โอ้ยอย่าไปเอิ้นหาเมียเถอะ
เอ๊ะ
เบิ่งแม่ดูแลจอยขึ้นจอยขึ้น แม่ครับ แม่กินเป็นจานหรือกินเป็นล่างครับ แม่ครับ เวลานอนแม่นอนห้องหรือนอนคอกครับ
เป็นตาได้พวกมาไล่บ่ล่ะเนี่ยมื้อนี้
แม่ครับ
จาก
เอ้า คนมีบุญมาเกิดเอ็นมานี่ก่อน
ไปแม่ผู้ซอยไป
มันอยู่แล้วตัว บ้านดอนยานั่งบ้าน
ผู้สั่งผู้สม
บ้านแสวงบุญ
คนมีบุญมาเกิด
ต่างสมจังได
เกิดมามีสองตำแหน่งควบคู่กัน
เอาแม่อสมอเด้
บ่แมน
คู่ศูนย์เด็ก เอาแม่หยังสัน
ความดันกับเบาหวาน แม่ครับหน้าตาแม่มองคำเสียเหลือเกินครับแม่สะดอคอจะหาลอยได้บ่ครับ เอามาเต้นระวงครับผม เอ็น
มาทำบุญกับสัมภเวสีสิคะ
กูยังบ่ทันได้ตายอีภาคมึง
บ้านผู้ฝากมัด
กูออกก้อนขู่หุนหวย แม่
แม่มัน
เอ็น
เออ
เคยเห็นเขาทรายบ่
เอาเขาใช่นักมวยดิ
เคยเห็นเขาคอบ่
เขาข้อเขาครอบกับพี่น้องกันเนาะ
แล้วมึงเห็นเขานอนบ่
เขานอนอยู่ภาคเหนือ
อืมบ่แม่น
เด็กน้อยติดทำ
อืม
ถามว่าแม่นสันบอก
อืม
อยุใสสัน
นี่มึงมึงดูนอนมัน เดี๋ยวน้อยก็นอนหลับพอหลับไปแล้วง่วงเงี้ยขี้ตาขึ้นมาว่าจะไปมาล่ำมามวนเนาะ แม่แล้วเจ้าของนอนแต่จากเขาเต้นยังไม่ทันแล้วบุญ
แฮะ
ตีหน้าตีหลังตีนี่ตีนั่น
เขาหลับ
แม่ ตลกจากบ่แม่นหนังผีอย่าเบิ่งยังสั้น
เออเพิ่นเบิ่งจังไหนหัน
เบิ่งยังสี่แม่เอ็น อย่าว่าจะมึงเลยกูยังขี้เดียดตัวกูเลยช่วงนี้
สิกินขี้เดียดต้นน้ำบ่อาบ
ไป
เอาเอาเข้าที่เข้าที่เข้าที่
เข้าไป
มาถอแม่ผู้ซอย ผู้ฉันหนาล่าแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆบักแบงมึงจะพาไปใส่แบง บักขี้ให้ไง ขี้ให้แล้วยังมาแล้วเนาะว่าขันกูขันกูหน้าตาคือมึงถ้ากูให้อีแบงนี่ยุ่มหีหักข้อกูตาย มึงสร้างข้าเกิดมาเป็นคนแต่แบง โอ้ไม่ไม่ ลูกลา ลูกลาอย่าไหลนะเข้าใจป่ะลูก ลูกหลาอย่าไหลนะลูกนะ เข้าใจไหมจ๊ะเอ๊ะไม่ต้องกลัวนะหาแค้วแล้ว เดี๋ยวมือ มือได้ยินข่าวว่า มีระวง
เออ
การกุศล
มาพี่พี่
ออกมาลูกพี่ ขอจังหวะใดได้เลยลูกพี่
เฮ้ย หัวกูไปใส่วะ
อ่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ว้าว
แม่นหยัง
อ่ะประกาศเด้อค่ะเด้อท่านนายกเพิ่นเก็บกระเป๋าเงินได้เนาะค่ะเนาะ
อีหามึงจักเพิ่นประวานยังไงมึงกับปากกระกาศไปเลย รู้เรื่องเลย
กระเป๋ามีเงินหลายเติบ
เอาไปโอ้ไปใส่ละ
เออ
กระเป๋ามีเงินหลายเติบเป็นบ่ครับ
บ้านมาพี่ใหญ่
จ้า มาเด้อขันผู้ใดให้กระเป๋าเสีย ให้กระเป๋าหาย
เออ
ให้กระเป๋าล้น
เออ
ขันบ่พ่อเมาน้ำเพิ่น
เออ
เพิ่นให้เวลาสามนาที
เอา
เออ
ขันท่านพ่อมาท่านสีสลัดสิทธิ์
เออ
เออ
ฮะ
กระเป๋ากูไปใส่สู
เอา
เออ
กระเป๋ามึงเสียติเที่ยว
บ่แม่นกูอยากได้ของเพิ่นบอก
ไปถามเอาน้ำเพิ่นผุนเพิ่นย่างไปผุน
เออ ฮัลโหล What you can see here, the more they can say no.
โอ้
I don't want to see the more man okay.
โอ้
แม่มึงเป็นมูลมานบัดนี้
มุนมันหรือขี่กา
คำกากากสองคำกากาก
เออ
มึงเรียกว่าขี่กากเป็นกันยังไงบอก
เอา
คนบ่มีบุญบ่ได้เป็นนะมึงนะ
คือว่าจะจัด
มึงหาซื้อตามท้องตลาดบ้านดอนยานางดูเขามีขายมึงบ่ขี่กากอ่ะ
บ่มีแล้วเนาะ
บ่มี กูสร้างบุญมาแปดวัดทอดที่กินมาเก้าวัดจึงได้เต็มงามขาอยู่เนี่ย
เออ แม่มันความเล่า
อ่าฮะโอ้โหมือนี้นั่งล่ำสวยด้วย
สวยบ่พี่
สวยบ่
การกุศลมันบ่
ครับผม
สวย งามโอ้โหโอ้โห
งามแมนบอ
แมน เบิ่งไปแล้วคือผีตายแหกที่ภาคโอ้
อ่ะ
ล่ำล่ำการกุศลแม่นบ่
ครับผม
จ้า
ลูกพี่
ครับ
ผมขอจังหวะมันมัน
ได้เลย
สามซ่า
ไล่จัดให้
เบอร์หาบ่ต้อง
เบอร์หาบ่ต้องเขาว่า
สตอก่อนค่ะนักดนตรีค่ะ
สูฟังลูกหวีดให้กูเนี่ย
ว่าจังไดก็แม่ กระเป๋าเงินหาย แน่มัน เจ้าหน้าที่อยู่ใส่ปะ นี่ ท่านผู้มีเกียรติโปรดทราบ เอา ไปหานะอันเจ้าหน้าที่ทางบุญเด้อ
ปั่นเครื่องเด้อจ้า
เออ ให้หมอรับนะเด้อนะแม่เด้อ ฮะ
ตอนกูยังท่านได้เต้นระวงกับบ่มาเนาะพ่อเต้นระวงไปปั๊บมุกบอดมัดเลย
โอ้นางรำก็หูจักกระเป๋าหายน้ำเพิ่นบัดนี้
หามือเอ้ย
โอ้ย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 
เซ็ง
เซ็งเอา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 
เซ็ง
โอ้ลูกอาเซียลูกอาเซียเดี๋ยวเราเสียเหมาอยู่รอบต่อไปแล้วก็เหมาอีกคือเก่าเออพูด
แม่นหยังสู่
กูถามเนี่ยว่าเห็นกูติอูด
เออ
โอกะให้ได้เต้นน้ำมูเน่
ว่าต้องใจใจเย็นเย็น
ละ
ใจเย็นเย็น
ใหญ่สินั่งหนีบัน
เออเปลี่ยนนั่ง
เออเอานางเอีย
ยับไปอีก
มันเป็นอย่างคือนั่งนี่
ไฟสปอตไล่ซองบ่ถึง
เออซองว่าถึง
เอาไปเห็นเบอร์สติเอี้ย
เอา
ว่าเออ
ใหญ่เป็นคุ้มเจ้าภาพ
โอ้
โอ้ย